ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น พร้อมแล้ว ทำความเคารพ
นะครับสวัสดีครับ อ่านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เรียนรู้จักไหมครับ นี่ใครเอ่ย
รู้จักค่ะ
ใครครับ ท่านเป็นใคร อ่าท่านทรงเป็นพระมหาพระมหากษัตริย์ของไทยนะครับอ่าที่เอาปรัชญานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ตอบว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรครับ
ผมครับ ทางสายกลาง ความพอเพียง ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
หนูค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการปิดเปิดไฟอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
คือเกษตรทฤษฎีใหม่ที่แบ่งเป็นสี่ส่วน ได้แก่สระน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะครับ อ่านะครับ เป็นความคิดที่ดีนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับ การประหยัดแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามความคิดของภัทรวดีนะครับ มาคนละหนึ่งข้อนะครับนะ
ครูคะ เปิดน้ำให้พอดีให้พอกับที่ตัวเองจะใช้ค่ะ
ถูกต้องครับ
หนูค่ะ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังจากที่ไม่ใช้แล้วค่ะ
ครูคะแล้วทำไมตู้เย็นถึงไม่ถอดปลั๊กอะคะครู
ครับ ใครจะมีอะไรที่จะเสนออีกไหมครับ
คุณครูคะ นอกจากนี้เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ร่วมกับภายใต้อะไรคะ
อ่านะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นั้นจะอยู่ภายใต้นะครับของการใช้จ่ายอย่างประหยัดและการออมนะครับ
แม่จะยัง เออแล้วเดี๋ยว ลืมปิดน้ำรู้ไหมเราเรียนเสียค่าน้ำแย่เลย ขอบใจนะ
พ่อนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เมื่อพ่อได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จ เจ้าอยู่หัวมาใช้ทำให้ครอบครัวของพ่อดีขึ้น พออยู่พอกินจะกินอะไรก็สามารถมาเก็บกินเองที่สวนของพ่อ ทำให้ลดรายจ่ายในครอบครัว ครอบครัวของพ่อก็มีความสุข
พ่อครับพ่อคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างไรครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นดีมาก เป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนทุกระดับ เป็นการเดินทางสายกลางทำให้เรามีความพอประมาณ ความมีเหตุผลและภูมิคุ้มกันที่ดี เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เป็นการกระเบียดกระเสียนจนเกินควร แต่คนส่วนใหญ่ของประเทศมักใช้จ่ายเกินตัวเกินฐานะที่หามาได้ ครอบครัวเธอใช้เศรษฐกิจพอเพียงเหมือนจะมีความสุขมากเลยนะ
ใช่ก็มีความสุขอยู่นะ แล้วค่าใช้จ่ายของบ้านเราก็ลดลงเยอะเลย พวกเธอน่าจะนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้กับที่บ้านของเธอได้ด้วยก็ดีนะ
จริงนะมันก็จริง
ของเราโชคดีจริงๆนะ ที่มีพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ครอบครัวของเรามีความพอเพียง พออยู่ พอกิน เราอยากให้พวกเธอนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในครอบครัวของพวกเธอด้วย ครอบครัวของพวกเธอจะได้มีความสุขเหมือนครอบครัวของฉัน
ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องดำเนินรอยตามพระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่ตั้งดังที่พระองค์ทรงสั่งสอนเรา
ข้างหลังมีแต่หน้าอาจารย์
มีอย่างแบบ